สวัสดีครับผมเทปเองนะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่เกม ABA กันอีกแล้วนะครับ จริงๆ ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่กลับมาทำแล้วนะ คือรอมันอัปเดตหน้าแล้วค่อยกลับมาทำนะครับ แต่ว่ากูบังเอิญไปเจอตัวละครหนึ่งที่มันโดน Shadow Buff มานะครับ และไอ้ตัวละครเชี่ยนั่นน่ะมันเป็นตัวละครที่ผมชอบเล่นด้วยนะฮะผมบังเอิญไปเจอมาตอนที่ผมเล่น quest ในเซิร์ฟปกติไง ผมได้ quest ตัวมันพอดีนะ ก็เลยรู้ว่ามันโดนแอบ buff มานะครับ buff โดยที่ไม่บอกเชี่ยเลยด้วยนะ ไอ้ตัวละครที่ว่าเนี่ยมันคือโจเซฟโจสตาร์นะครับ เป็นตัวละครจิตวิทยาสาย dark ในน้อง และ buff ใหม่มาเนี่ยผมบอกเลยจากตัวละครจิตวิทยาสาย dark กลายเป็นโคตรตัวละครจิตวิทยาสาย dark ไอ้เหี้ยจิตวิทยาสาย dark ขั้นสูงอะโยฮันรีเบิร์ตกูต้องชิดชายอะเจอโจเซฟโจสตาร์กูเข้าไปผมว่าแล้วทำไมในอนิเมะมันเหลี่ยมเยอะขนาดนั้นวะเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองแม่งจิตวิทยาสาย dark เพราะงั้นไม่ได้นะฮะเราต้องรีบออกมาเล่น rank ก่อนที่มันจะโดน nerf นะครับเพราะ buff เชี่ยนี่มันโกงจริงนะใน1-1 rank อะโกงมากนะครับคือถ้าคุณกดไปแล้วเจอโจเซฟร่างหนุ่มใน1-1 rank เนี่ยกูบอกเลยว่ามึงมีซีดอะ
A few moments later.
มาเหยื่อรายแรกหวังว่าคนนี้เขาจะไม่ ping นะครับเพราะว่าผมไม่ ping คือผมหลอนๆเล่เชี่ยตอนนี้กดไปเจอแต่คนอเมริกาแต่กูไม่ ping ไงประเด็นนี้อ่ะและคือคนอเมริกา ping ทีเนี่ยผมบอกเลยเน็ตเขาเน่ามากนะครับเขา ping ทีไม่ได้ ping 200-300เขา ping 400-500เลยเชี่ยเอ้ยอย่างเงี้ยวอะเวลาเจอคนต่างประเทศอะแต่คนนี้ก็อาจจะเป็นคนเอเชียก็ได้นะครับใครจะเป็นรู้เปลี่ยน skin ก่อนต้องเป็น skin หน้าโจเซฟเท่านั้นนะตอนนี้กูจะได้แสดงจิตวิทยาสาย dark ที่แท้จริงให้พวกมึงได้ดูเชี่ยผมบอกเลย buff ใหม่มัน buff มันแค่ท่าเดียวแต่ buff มาทีเดียวคือโอ้โหเชี่ยกูแม่งกลายเป็นโยฮันรีเวิร์สเลยจัดอูอัศนะว่ะมาดิน้อง คือตัวละครผมโดน buff มาแค่ท่าเดียวนะครับเป็น skill หนึ่งร่างแรกกับร่างโหมดนะคือตอนเนี้ยมันไม่สามารถโดนขัดได้แล้วนะครับไอ้ skill หนึ่งอ่ะเนี่ยแค่นี้เลยฮะมัน buff มา <laughs> แต่กูบอกเลยโคตรโกงเยี่ยมดูนะ แทงมาเลยเพื่อนต่อยกูเลยกูไม่เป็นอะไรทั้งนั้นไอ้เชี่ย ทีมกู knockback ก็ไม่ได้ <laughs> ไปไหนน้อง ตีอุ้ยเจ็บจังเลย บล็อกทำไมเพื่อนบล็อกทำไมบล็อกทำไม skill พี่เข้าหลังได้น้อง ฝันดีครับน้อง อ๋อไม่บล็อกโอเค รู้เรื่องไอ้เชี่ยมัน ping โอ้ โหคนอเมริกาเชี่ยเอ้ย คนอเมริกาแล้วไอ้กู combo ได้อยู่ดีอะวะเพื่อนมองแปงมองแปงเฮ้ยฝันดีครับน้อง ผมบอกเลยว่าถ้าเอามาเล่นใน1-1อ่ะตัวเชี่ยนี่โคตรโกงนะโจเซฟโจสตาร์แต่ผมจิตวิทยาสาย dark จะมันเนาะ ตีพี่มาเลยน้อง ตีพี่มาเลยอาซึนะจัง ตีพี่มาเลยอ้ายควายโอ้ยเชี่ย มันถึงนะ ผมจบเกมดีกว่าเว้ยเชี่ย ไม่นึกว่าจะตายโอ้โหเลือดก็เหลือเยอะนะท่ามันแรงขนาดนั้นเลยเหรอปกติ แล้วคือมันกดดันจริงนะเนี่ยแล้วมายืนป้องเป้งป้องเป้งอย่างนี้ก็กดดันล่อจะบล็อกก็ไม่ได้นะครับมันห้ามบล็อกค้างนะเวลาเจอโจเซฟโจสตาร์ทำเชี่ยเลยน้อง เรียบร้อยฝันดีครับน้องอัดมุมอย่างนี้ตาย ping แค่ไหนก็ไม่ช่วยมึงแล้วเพื่อน เฮ้ยโอเคมันช่วยจริงไอ้เหี้ย what the hell โดนสวย มึงยอมแพ้เพื่อนเล่นเชี่ยอะไรเนี่ยกด EXC แล้วก็ตัว R ตามด้วย Enter เพื่อนไม่ก็ Ultimate F4 อ่ะสองปุ่มลับที่จะทำให้มึงชนะเกมได้อย่างรวดเร็วไอ้เชี่ย มึงมีความสุขปะเนี่ยเพื่อน ฮะเออมีความสุขไหมเพื่อนนะฮะวะ มีความสุขไหมสู้ไม่ได้ตัวโคตรโกงแถมยัง ping อีกกูว่าไม่มีความสุขกันนี่กู combo ไม่ได้เนี่ยโอ้โหโอ้ยเชี่ยเอ้ยไปจบเกมแล้วน้องร่างโหมดนี่ก็ไม่รู้จะ buff มาทำเชี่ยเลยเหมือนกันนะไอ้ท่าหนึ่งเนี่ยปกติก็โกงอยู่แล้วนะ ตายวะ เออตาย damage ถึงเมื่อกูได้เขย่าป้องแปงเท่ากับมึงแพ้แล้วเพื่อนในร่างโหมดอะ แค่นี้มึงก็แพ้แล้วน้องสุดโกงบอกเลยสุดโกงบอกเลย สุดโกงหายไป <laughs> เชี่ย damage ไหม เยี่ยมมาก แถมเจ้าชิมไหม
อาจารย์ไอ้เหี้ย skill one shot
ว้ายมาเอาใหม่คนตะกี้มันก็ ping เกินนะครับสู้ไม่ไหวหมายถึงกูเนี่ยสู้ไม่ได้เลย combo เขาไม่ได้เลยเนี่ยแต่คนนี้หวังว่าจะไม่ ping นะคือผมไม่ ping ไงผมเข้าเซิร์ฟได้ก่อนนะฮะผมไม่รู้ว่าอีกฝั่งนึงเป็นคนเอเชียหรือคนอเมริกานะเพราะระบบ rank ABA ตอนนี้มันเน่ามากนะครับล็อกคู่ไปมั่วเลย ทำอะไรสักอย่างใส่กูดิเพื่อนแล้วมึงจะตูดบานเองอ่ะ มึงลองทำอะไรสักอย่างใส่กูดิ มึงจะ dash หนีไปไหนบ้างกูโกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่บล็อกระวังตายนะน้องเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หนีไปไหนหนีแบบไม่บล็อกก็ตายนะเพื่อน ถ้ามึงบล็อกมึงก็ตายอยู่ดีไอ้เหี้ย เรียบร้อยคนนี้ไม่ ping ไอ้ ตายไอ้เชี่ยโคตรแรงเลย combo ว่าใช่เลยว่ะตัวเชี่ยนี่มันระดับเทสเลยอะนอกจากจะจิตวิทยาสาย dark แล้วยังเป็นตัวละครที่โคตรโกงเลยเชี่ย ในหนึ่งหนึ่ง rank เท่านั้นนะ ในหนึ่งหนึ่ง rank เท่านั้นนะเพราะว่าในโหมดอื่นมันกากนะครับแต่ในหนึ่งหนึ่ง rank มันโกง เมื่อกูใช้ท่าเชี่ยนี่ก็เท่ากับกูเป็น mini boss เลยเพื่อนทำเชี่ยอะไรกูได้ ทำเชี่ยอะไรกูได้ บอกดิ กูกดพลาดแล้วชื่อไม่น่าอ๋อโดนด้วยวัดเฮลอะไรนี่เพื่อนปล่อยบล็อกทำไมน้องอยากตายเหรอเพื่อน เรียบร้อยฝันดีครับน้องเรียบร้อย ไอ้ฝาขวดของกูเร็วกว่าเพื่อนกระจอกกระโดดหนี ทำอะไรเพื่อนโอ้โหสวนไม่ได้วะ ปกติก็สวนไม่ได้แล้วแหละไอ้เชียนี่แม่งชอบทำไอ้ไม่ใช่เกมเชียนี่ชอบทำ skill บินมาไม่มีเอ็นแลกอะแต่ถ้าเชียนี่กูโกงนะน้อง ฉีดเชียอะไรมึงฉีดเชียอะไรมึง <laughs> ถึงแม้พี่จะโดนแต่พี่ไม่ knockback ตามนะบอกเลย ไอ้ เอ้ยโอ้โหไม่โดนไม่เป็นไรเพื่อนกูยังมีปองแปงปองแปงอีกท่าหนึ่งเฮ้ยเอ้ยเอ้ยกลัวกลัวดิกลัวดิกลัวดิทำอะไรน้อง <laughs> เปิดโหมดจบเกมไอ้เหี้ยไปเพื่อนยอมแพ้เหอะกูเป็นบอส map อะไรไอ้เหี้ย ในร่างโหมดกูนี่ระดับบอส map อะทำเชี่ยอะไรกูได้เพื่อน กลัวจังเลยกลัวจังเลยมึงรอดูท่าสุดโกงกูนะน้อง เฮ้ย ว้า
So the company wanted to keep Frank employed so they could take from his paycheck, is that right?
Well, that's not how I'd put it.
How would you put it, Benji? Please take your time.
มาที่3นะครับผมน่าจะเล่นสัก 6-7 ตาเลยนะคลิปนี้สนุกชิบหายเลยบัฟมาใหม่เจอกับกิมจอด้วยเนี่ยตัวผมโคตรแก้ทางมาเลยนะไอพวกตัวระยะประชิดเนี่ยอย่างเงี้ยผมแก้ทางหมดนะใน1-1 rank เซิร์ฟไอด่านเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วรอบนี้ผมเล่นจิตวิทยาสาย dark ดีกว่าวะ กูจะกดดันมึงเพื่อน เคาน์เตอร์เรียบร้อยเคาน์เตอร์ทำเชียอะไรดอง อ๋อ what the hell เฮียอะไรวะ ไรคือเชียอะไรไม่รู้อะน้องแต่คนนี้ ping อีกแล้วโอ้โหเหี่ยวเลยกู ไม่เป็นไรอย่างนั้นเขาก็ ping combo ได้นะครับ What the fuck แล้วทำไมมันไม่โดนวะ ไม่โดนยิงอะไรน้องกูรอท่าหนึ่งเพื่อนไม่ต้องห่วง <laughs> รออยู่ท่าเดียวทำอะไรทำอะไรเพื่อนกูรออยู่ท่าเดียว เคาน์เตอร์ทำเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันจบแล้วน้องมึงเกิดมา skill หนึ่งกูก็ cooldown มาดีไง เขียนอะไรเพื่อนเขียนอะไรเขียนอะไรเขียนอะไร balance เอาตัวกูนี่แหละ balance แล้วน้อง ไอ้ตัวกูนี่แหละ balance แล้วน้องเก่งแค่ในโหมดเดียวคือโหมด1-1 rank ไอ้เหี้ย ฝันเดียบน้องนี่ไอ้เหี้ย ตัวกู balance แล้วเพื่อนเก่งแค่ใน1-1โหมดอื่นยังเก็บแต้มอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะแต่แค่มันเล่นยากไปหน่อยนะครับ จิตวิทยาสายดอก จิตวิทยาสายดอกเคาน์เตอร์เรียบร้อยเคาน์เตอร์ทำเชียอะไรน้อง ฝันดีครับน้อง ไม่รอดบอกเลยอัดกำแพง เรียบร้อย โอ้เขียนอะไร300 ping ไม่ต้องบอกกูว่ารู้เพื่อนในเชีย combo ไม่ได้เลยเนี่ยไอ้ combo ได้เดี๋ยว combo ยากชิบหายเคาน์เตอร์ what the hell ไม่เคาน์เตอร์เว้ยอ๋อทำอะไรเพื่อนทำอะไรGG ครับน้องเคาน์เตอร์เรียบร้อย GG ครับ อ๋อ เคาน์เตอร์ทำไมคือเฮียแล้วเนี่ยไม่ warp มาไอ้เฮียมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยโกงเลยเฮีย ตายตัว ลาก่อนเด็กร้านเกม แล้วใครกระโดดตามกูมาฮะเดี๋ยวผมเล่นสักไม่รู้สักกี่ตาก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผมเจอคน ping หรือว่าเจอคนต่างประเทศไม่แต่ตาเดียวผมพอเลยนะครับหวังว่าคนนี้เขาจะไม่ ping นะแต่แต่งตัวอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคนเอเชียแหละไม่น่าจะใช่คนต่างประเทศหรอกมั้งผมไม่รู้อ่ะผมเดามั่วไอ้เหี้ยหวังว่าจะไม่ ping นะน้องกูอยากจะเล่นต่ออยู่นะคือตัวนี้มันเก่งแค่ใน1-1จริงอ่ะโจเซฟโจสตาร์โหมดเก็บแต้มมันก็เก่งแหละแต่ว่ามันเล่นยากไงคือมันเก็บแต้มโหดนะโจเซฟอ่ะถ้าเอาไปเล่นแบบดีๆก็อาจจะการันตี 1,500 point เลยอะไม่ว่าอาจจะถึง 2,000 point เลยก็ได้นะจะเล่นดีจริงๆอะแต่มันเล่นยากไงประเด็นเพราะงั้นใน1-1นี่แหละโกงสุดแล้วนะครับเพราะว่าใน1-1มันบล็อกค้างไม่ได้เว้ยวิธีแก้ทางโจเซฟโจสตาร์ตอนนี้มีแค่บล็อกค้างนะครับแต่ใน1-1มันบล็อกค้างไม่ได้ไงเพราะมีระบบเกรดบล็อกนะฮะผมถึงได้บอกไงระบบเกรดบล็อกมันเป็นระบบที่โง่มากๆนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในเกมไหนก็ตามเฮ้ยเชี่ยอย่าหาใส่มาเลยเนี่ยดูนะผมหมุนเป้ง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 พ่นไฟบินทำอะไรสักอย่างทำไม่ได้หรอกน้องกู hyper มือทั้งตัวไอ้เชี่ยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยไม่ knockback ไอ้เหี้ยไม่ knockback กลัวดิกลัวหรือเปล่าเพื่อนกลัวหรือเปล่า ไอ้เหี้ยโคตรติ๊งตองเลยโดนเหี้ยอะไรก็ไม่ knockback เนี่ย เรียบร้อยแล้ว combo โคตรแรงเลยเนี่ยไอ้เหี้ย GG ยับเอ้ยไม่ใช่ดิฟันเดียบน้อง คนนี้ไม่ ping นะฮะผมจะได้เล่นต่อหนึ่งตาเปิดมาเขาน่าจะพ่นไฟใส่ผมนะเพราะงั้นผมจะแดดออกทางซ้ายแล้วก็ได้ M1 ฟรีหนึ่งชุด กูจะถีบแบบนี้ทำไมเดี๋ยว damage เบากว่าปกตินะน้อง พุ่งเปล่าไม่พุ่งไม่เป็นไรเพื่อนกูมาแล้วเว้ยท่าสุดโกง ไอ้มาแล้วเว้ยท่าสุดโกง what the hell มันกด skill ได้ยังไงวะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนมึงตายแล้วน้องเจอจิตวิทยาสาย dark กูมึงบล็อกค้างทำไมเพื่อนบล็อกค้างทำไม อยากตายเหรอเฮ้ยมึงเห็นเกตบล็อกคนห่วงไหมเพื่อน เอาเกตบล็อกหมดเอาบล็อกไม่ได้โอ๊ยกลัวกลัวกลัวบล็อกไม่ได้กลัวกลัวกลัว ว้ายบล็อกดิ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 เพื่อนบล็อกดิไม่บล็อกก็ตายดิน้อง โอ้ไม่ตายเนี่ยโอ้โหอ๋อ โอ้ไม่ตายอยู่เดียวผม combo เชี่ยอะไรผมก็ไม่รู้เนี่ยจริงๆคนต่อด้วยท่า3นะไม่ใช่ down slam แล้ว skill 4ไอ้เชี่ย ยืนบล็อกค้างลำเชี่ยเลยมึงเนี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยตัวโคตรโกงเลยจะสู้มันยังไงเนี่ยเอาออกเกมเลยเป็นกูก็ออกไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยบล็อกก็บล็อกไม่ได้ทำเชี่ยเลยไม่ได้เลยไอ้เหี้ยติ๊งตองยิบหาย ผมว่าใช่เลยว่ะโจเซฟโจสตาร์แม่ง tier S ใน1-1 rank ไอ้เหี้ยเอ้ย สู้โคตรยากเลยถ้าไม่ได้หยิบตัวอย่างพวกคาซึมะมาแก้แต่จริงๆคาซึมะมันก็ยังสู้ยากเหมือนเดิมนะถ้าไปเจอในด่านเล็กไอ้เชี่ยมันแก้ด้วยได้เอ้ยมันแก้ด้วยท่าดูดได้ไงแต่ตอนนี้เราเจออิสตานะครับมึงแพ้แล้วเพื่อนเจออิสตาเชี่ยแล้วก็เชี่ยของมึงกับมึงหนีกูไม่ได้หรอกไอ้น้อง ยิงก่อนเลยอันดับแรกเพิ่ม damage บินมาทำเชี่ยเลยเพื่อน มีดนาทำเชี่ยอะไรทำอะไรเนี่ยน้อง พุ่งเป้าพุ่งตายนะเอ้าพุ่งจริงด้วยเว้ยGG ครับน้องเอ้ยไม่ใช่ดิฟันดีครับน้อง คนนี้ ping นะฮะ เนี่ย ping ไอ้เหี้ยโอเคงั้นตานี้ตาสุดท้ายแล้วกูเหี่ยวเลยไอ้สัตว์กูจะมาเล่นสนุกสนุกของกูแล้วทำไมมันไม่ตายเนี่ยเฮ้ย ทำเชี่ยอะไรยิงไม่โดนอีก อ๋อมัน cooldown เร็วยังวะ ไม่เป็นไรเพราะถ้าเขาพุ่งเขาก็ตายเหมือนเดิมไอ้เหี้ยมองยังไงมันก็ tier S ว่ะในหนึ่งด่านเล็กเนี่ยสู้ไม่ได้นะไอ้เหี้ยจริงๆมันสู้ไม่ได้เฮ้ยบ้าปะทำเชี่ยเลยดูดิ ไอ้เหี้ย hyper armor ขั้นสูงโดน knockback ไม่ได้ด้วยนะไอ้เหี้ยจริงทองชิบหาย ไอ้เหี้ยนี่ก็ ping เกินโอ้โหเหี้ยเอ้ย อ๋อยังได้ด้วยเว้ย ต่อได้ปะวะไม่ได้ ฮึบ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 ทำไมเขาถึงไม่ออกเกมเฮ้ยจะมาทนเล่นทำไมเนี่ยไอ้เชี่ยกูอยากเหี่ยวแทนแล้วเนี่ยไอ้น้องมาเดี๋ยวกูทำให้มึงเหี่ยวหนักกว่าเดิมเพื่อนเอ้ย ชิบหายชิบหายกูตายกูตายโอ้ลืมดูเลือดตัวเองเดี๋ยวไม่เป็นไรแพ้แล้วน้องรีบจบเกมเถอะให้กูจบเกมเถอะเพื่อน มึงจะหนีไปไหนก็หนีไปพ้นหรอกเว้ยท่าชื่อนี่หมุนโคตรนานเลยหมุนเป็นชั่วโมงเลยเชี่ยคือตอนให้เขาบินหนีผมก็ตามทันอยู่ดีอะเอาจริงๆนะ ไอ้เหี้ยมึงไม่บล็อกตายเด้อน้องไม่บล็อกตายนะแต่บล็อกก็ตายอยู่ดีเพราะเกมชิ้นนี้มันมีเกตบล็อก ในหนึ่ง rank ก็มีเกตบล็อกโหมดอื่นไม่มีเพราะงั้นตัวชิ้นเนี้ยโคตรเก่งเลยหนึ่งหนึ่ง rank เนี่ย เออ ไม่โดนอ๋อ what the fuck ping ระดับพิการชิบหายเลย ping แล้วตายดีเลยเนี่ยไอ้เหี้ยพุ่งมามึงตายแล้วเพื่อนพุ่งมาจริงด้วยถ้างั้นก็ GG ครับ จบเกมสักที ตายไม่ตายไม่เป็นไรเพื่อน มึงตายอยู่ดีไอ้เหี้ยโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะตอนแรกกะจะมาเล่นสนุกสนุกแต่ไม่สนุกเลยเหี้ยเหี่ยวยิบหายเลยเจอแต่คนเมกาไอ้สัตว์เอ้ยก็นั่นแหละเดี๋ยวเอาไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับบาย